ยอดระบบรีเฟรชพลังพิเศษสุดแกร่ง ตอนที่ ศูนย์ศูนย์สามหก หลุมขนาดใหญ่ หลิวต้าเฉิงคือรองเจ้าเมืองแห่งฐานทัพชิงซาน มีตบะวิทยายุทธระดับ สาม หลังจากเจ้าเมืองคนก่อนสนับสนุนการรบจนเสียชีวิต เขาจึงทำหน้าที่รักษาการเจ้าเมืองชั่วคราว แต่เนื่องจากตบะของเขามีเพียงระดับ สาม หลิวต้าเฉิงจึงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด ในฐานทัพชิงซาน มีผู้ที่มีตบะระดับ สาม อยู่ไม่น้อย เขาเป็นคนที่คาดหวังให้เจ้าแห่งฐานทัพชิงซานคนใหม่มาถึงโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ยินมาว่าหลายขุมอำนาจต่างปฏิเสธตำแหน่งเจ้าแห่งฐานทัพชิงซาน แม้แต่ตัวเขาเองก็ถอนหายใจไม่ได้ คนเราช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ตำแหน่งที่เขาและคนอื่นๆปรารถนากลับเป็นภาระในสายตาของขุมอำนาจเหล่านั้น โชคดีที่ในที่สุดฝ่ายวิชาการก็เสนอชื่อผู้สมัครคนหนึ่ง ไม่ได้ลากยาวต่อไปอีก เพราะมันก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว ในที่สุดฐานทัพชิงซานก็กำลังจะมีเจ้าเมืองคนใหม่แล้ว หลิวต้าเฉิงอดไม่ได้ที่จะพูดออกมา จริงด้วย เจิงหมิงหงผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็มีความคิดเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนล้วนเป็นคนของฐานทัพชิงซาน มีพื้นเพมาจากโรงฝึกยุทธ การสั่งสมมาหลายชั่วอายุคนทำให้ทั้งสองคนมีทรัพยากรมาก พอที่จะก้าวสู่ระดับ สาม แต่การที่จะก้าวหน้าต่อไปไม่ใช่ปัญหาที่ทรัพยากรจะสามารถแก้ไขได้ อย่างน้อยตอนนี้ทั้งสองคนก็ยังห่างไกลจากระดับ สี่ อย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเจ้าแห่งฐานทัพชิงซานคนใหม่ที่เป็นนักรบระดับสี่ผู้นี้จะเข้ากับพวกเขาได้หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นอีกฝ่ายยังมีพื้นเพมาจากมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียง ซึ่งถือว่ามีเส้นสายใหญ่โต น่าเสียดายที่พวกเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เพราะหลังจากที่ได้รับการแจ้งชื่อผู้สมัครไม่นาน อีกฝ่ายก็จะมาดำรงตำแหน่งแล้ว รู้เพียงแค่ว่าชื่อหนิงอัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะขอให้คนไปสืบประวัติแล้ว แต่มันก็ต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรบระดับกลางจะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นความลับ ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียงจะมีประวัติที่ค่อนข้างตื้นเขิน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความสามารถนี้ อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในฝ่ายวิชาการ ส่วนใหญ่แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ลัทธิบางกลุ่มสืบหาข้อมูล ไม่นานนักเครื่องบินจากหนานเจียงก็ลงจอด หลิวต้าเฉิงและเจิงหมิงหงรีบไปต้อนรับ สนามบินไม่ได้จำกัดนักรบมาก นักยิ่งไม่ต้องพูดถึงสถานะของหลิวต้าเฉิงและเจิงหมิงหง หนิงอันเป็นคนแรกที่เดินลงมาจากเครื่องบิน สิทธิพิเศษของนักรบแสดงออกมาอย่างชัดเจนในเรื่องนี้ เจ้าเมืองหนิง หลิวต้าเฉิงเห็นหนิงอันกอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาด้วยความประหลาดใจ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยเห็นรูปถ่ายของอีกฝ่ายแล้ว แต่เขาก็ยังคงต้องชื่นชมความอ่อนเยาว์ของเจ้าเมืองคนใหม่ผู้นี้ อายุยังน้อยก็มีตบะระดับสี่แสดงว่ามีศักยภาพสูง ผู้ที่มีความสามารถเช่นนี้คงจะไม่อยู่ที่ฐานทัพชิงซานนานนัก ยินดีต้อนรับเจ้าเมืองหนิง เจิงหมิงหงที่อยู่ข้างๆก็รีบพูดออกมา ไม่ว่าทั้งสองคนจะคิดอย่างไร ในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงแสดงความเคารพต่ออีกฝ่าย โลกของนักรบยกย่องผู้ที่แข็งแกร่ง และอีกฝ่ายก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือเส้นสาย ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะเทียบได้ ถ้าไม่ใช่คนโง่ก็คงไม่มีใครเลือกที่จะทำให้เขาขุ่นเคืองใจ ที่จริงแล้วผมก็เป็นคนของชิงซาน หนิงอันมองไปที่ทั้งสองคนและพูดออกมาอย่างช้าๆ ทั้งสองคนนี้เขาไม่ได้รู้สึกแปลกหน้า แน่นอนว่าเป็นแบบที่ว่าเขารู้จักอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายไม่รู้จักเขา ส่วนใหญ่เป็นเพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเป็นผู้บริหารระดับสูงของฐานทัพชิงซาน จึงมักจะปรากฏตัวทางโทรทัศน์ ฐานทัพแต่ละแห่งจะมีช่องโทรทัศน์ของตัวเอง ใช้สำหรับประกาศข่าวสารต่างๆของฐานทัพ เมื่อนานมาแล้วหนิงอันเคยปรารถนาตำแหน่งของทั้งสองคน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันก็แค่ตำแหน่งหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้อายุของทั้งสองคนใกล้จะห้าสิบปีแล้ว อายุขนาดนี้ก็ยังถือว่าไม่มาก แต่ตบะของพวกเขาก็แทบจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าต่อไปแล้ว และเมื่อหนิงอันพูดจบหลิวต้าเฉิงและเจิงหมิงหงก็ตกใจ พวกเขาไม่คิดเลยว่าเจ้าเมืองคนใหม่ผู้นี้จะเป็นคนของฐานทัพชิงซาน แต่ไม่นานทั้งสองคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก คนในพื้นที่ย่อมดีกว่าอย่างน้อยก็รู้สถานการณ์ของฐานทัพชิงซาน ไปที่จวนเจ้าเมืองก่อน หนิงอันพูดขึ้นอีกครั้งไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไปดูสถานการณ์ของฐานทัพชิงซานก่อน เจ้าเมืองคนก่อนไม่รู้ว่าได้นำกำลังไปสนับสนุนการรบเท่าไหร่ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังเสียชีวิตกำลังเสริมคงจะไม่เหลือมากนัก ฐานทัพชิงซานที่เดิมทีก็ไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งอ่อนแอลงไปอีก ฐานทัพชิงซานยังมีกำลังเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็ยังเป็นปัญหา ถ้าไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนหนิงอันก็คงไม่สบายใจ ครับ หลิวต้าเฉิงและเจิงหมิงหงรีบตอบ ช่วงเวลานี้พวกเขาต่างก็หวังว่าเจ้าเมืองคนใหม่จะมาบริหารจัดการโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีใครยอมใครเกิดความวุ่นวาย จบตอน ยอดระบบรีเฟรชพลังพิเศษสุดแกร่ง ตอนที่ ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ความยากลำบากแห่งชิงซานพลังเสริมแห่งโชคชะตา ฐานทัพชิงซาน จวนเจ้าเมือง หนิงอันรู้สึกได้ว่าปราณวิญญาณที่นี่ด้อยกว่ามหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ฐานทัพขนาดใหญ่เช่นนี้ย่อมมีสถานที่ที่ปราณวิญญาณรวมตัวกันอยู่หลายแห่ง และจวนเจ้าเมืองในฐานะที่พำนักของนักรบระดับสี่ย่อมไม่สามารถปล่อยให้ทรุดโทรมได้ ก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างจะเข้าใจผิดไปเล็กน้อย ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมการฝึกฝนของฐานทัพชิงซานจะด้อยกว่าอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด โชคดีที่หนิงอันไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของฐานทัพชิงซาน ท่านเจ้าเมืองปัจจุบันฐานทัพชิงซานมีกองกำลังพิทักษ์เหลืออยู่ แปดหมื่น นาย จำนวนนักรบเหลือเพียง แปดพัน คน ที่สำคัญที่สุดคือเพราะก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จึงต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวนมาก ทำให้ฐานทัพชิงซานเริ่มขาดทุน หลิวต้าเฉิงไม่ชอบเจ้าเมืองคนก่อนเลยสักนิด ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะเคยร่วมงานกันมาหลายปี ก่อนหน้านี้หลิวต้าเฉิงคัดค้านอย่างยิ่งที่จะส่งกำลังไปสนับสนุน แต่น่าเสียดายที่ถูกกดขี่ด้วยระดับตบะทำให้หลิวต้าเฉิงไม่มีสิทธิ์พูด ยิ่งไปกว่านั้นช่วงนี้ฐานทัพชิงซานไม่มีผู้นำที่แท้จริง หลายเรื่องจึงวุ่นวายไปหมด แม้กระทั่งส่งผลต่อการดำเนินงานของฐานทัพทั้งหมด เช่น ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นญาติของผู้เสียชีวิตก่อความวุ่นวาย และอื่นๆ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้หนิงอันจะรู้ว่าสถานการณ์ของฐานทัพชิงซานไม่ค่อยดีนัก เป็นหลุมพรางขนาดใหญ่แต่ก็ไม่คิดว่าหลุมพรางที่เจ้าเมืองคนก่อนขุดไว้จะใหญ่ขนาดนี้ อย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่าการกลับมาที่ฐานทัพชิงซานอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก โชคดีที่แม้ว่าหนิงอันจะรู้สึกจนใจ แต่เขาก็ต้องจัดการกับเรื่องตรงหน้าก่อน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือการสร้างความมั่นคงให้กับผู้คน พวกคุณไปตามคนจากสถานีโทรทัศน์มาก่อน ผมจะพูดกับทุกคนในฐานทัพชิงซาน กำหนดเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ หลังจากสั่งการลูกน้องเสร็จ หนิงอันก็โทรหาเจียงเฮ่อคังอธิการบดีวิทยาลัยโอสถ เขาต้องการขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ตอนนี้ฐานทัพชิงซานอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มาก หากไม่ได้รับความช่วยเหลือก็คงจะไม่ไหว เมื่อได้ยินหนิงอันบ่นเจียงเฮ่อคังก็รู้สึกสะเทือนใจอยู่บ้าง ฉันจะพยายามขอทรัพยากรให้ฐานทัพชิงซาน ในที่สุดเจียงเฮ่อคังก็ตกลงหลังจากที่หนิงอันอ้อนวอนอยู่พักหนึ่งเพราะครั้งนี้มหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียงได้รับมอบหมายภารกิจนี้ ทางซีหนานหากไม่แสดงความช่วยเหลือบ้างก็คงจะไม่เหมาะสม รวมถึงขุมอำนาจหลายแห่งเพื่อให้มหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียงยอมรับหลุมพรางขนาดใหญ่นี้ก็จะไม่ขัดขวาง แน่นอนว่ามีทรัพยากรให้แต่จะมีมากแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หนิงอันรู้เรื่องนี้ดี แต่นี่เป็นทรัพยากรเพิ่มเติมอย่างน้อยก็ทำให้หนิงอันรู้สึกดีขึ้นบ้าง แน่นอนว่าหนิงอันไม่ได้ทำเช่นนี้เพียงเพราะฐานทัพชิงซานเป็นบ้านเกิดของเขา แต่เป็นเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่บนเครื่องบิน เขาสุ่มได้พรสวรรค์หนึ่งอย่าง พลังเสริมแห่งโชคชะตา ประเภทความสามารถพิเศษ การกระทำใดๆที่เพิ่มโชคชะตาจะได้รับพลังเสริม มีผลหนึ่งเดือนหนิงอันพอจะเข้าใจความสำคัญของโชคชะตาอยู่บ้าง เช่นบุตรแห่งสวรรค์บางคนมีโชคชะตาที่แข็งแกร่งมาก การเพิ่มโชคชะตาย่อมมีประโยชน์มากมาย เช่นหากมีโชคชะตามาก พอแม้ว่าหนิงอันจะตกอยู่ในอันตราย ก็ยังสามารถรอดพ้นได้ และการที่จะได้รับโชคชะตาก็ต้องเพิ่มโชคชะตาของตนเอง หรือเพิ่มสถานะและชื่อเสียงของตนเอง ระดับตบะคงไม่สามารถทะลวงผ่านได้ในระยะเวลาอันสั้น ส่วนสถานะตอนนี้สามารถเพิ่มโชคชะตาได้อย่างต่อเนื่อง แต่แบบนี้เป็นเพียงการสะสมทีละเล็กทีละน้อย และมีผลเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ดังนั้นหากต้องการได้รับโชคชะตาก็ต้องเริ่มจากด้านอื่น วิธีที่ง่ายที่สุดคือการทำให้คนสิบล้านคนในฐานทัพชิงซานยอมรับเขา นี่เป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการได้รับการยอมรับ แน่นอนว่าแค่สถานะเจ้าแห่งชิงซานคงไม่เพียงพอที่จะได้รับการยอมรับ ยังต้องทำเรื่องที่เป็นรูปธรรมทำให้ผู้คนในฐานทัพชิงซานได้รับประโยชน์ถึงจะได้รับการยอมรับ เขาสามารถใช้การยอมรับนี้เพื่อเพิ่มโชคชะตาของตนเองได้ นี่เป็นเหตุผลที่หนิงอันขอทรัพยากรจากเจียงเฮ่อคัง ไม่ใช่แค่เพื่อฐานทัพชิงซานแต่ยังเพื่อตัวเขาเองด้วย ในขณะที่หนิงอันกำลังครุ่นคิด สถานีโทรทัศน์ฐานทัพชิงซานก็วุ่นวายไปหมด หลายคนไม่คิดว่าเจ้าแห่งชิงซานคนใหม่จะเรียกพวกเขามาพบกระทันหัน สำหรับนักรบหลายคนเจ้าแห่งชิงซานก็เป็นแค่นักรบระดับสี่เท่านั้น มีผู้ที่แข็งแกร่งกว่านักรบระดับสี่อยู่มากมาย แต่สำหรับคนสิบล้านคนในฐานทัพชิงซาน เจ้าแห่งชิงซานมีความหมายที่ไม่ธรรมดา จบตอน ยอดระบบรีเฟรชพลังพิเศษสุดแกร่ง ตอนที่ ศูนย์ศูนย์สามแปด ความตกตะลึงจากเพื่อนเก่า สถานีโทรทัศน์สามารถรวบรวมทีมได้อย่างกระทันหันเพื่อไปที่จวนเจ้าเมือง ผู้นำทีมคือฟ่านหมิ่นผู้รับผิดชอบคนหนึ่งของสถานีโทรทัศน์แม้จะอายุเพียง สามสิบ ปี แต่การได้เป็นผู้รับผิดชอบนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เหตุผลง่ายมาก เพราะที่ฐานทัพชิงซานสถานีโทรทัศน์เป็นสถานที่ทำงานที่ใครๆก็หมายปอง อย่างน้อยคนธรรมดาหลายคนก็แย่งกันเข้าไป แต่คนที่สามารถเข้าไปทำงานในสถานีโทรทัศน์ได้ล้วนต้องมีเส้นสายอยู่บ้าง การที่ฟ่านหมิ่นสามารถโดดเด่นขึ้นมาได้ ย่อมแสดงให้เห็นว่าเธอมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง แท้จริงแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นพ่อของฟ่านหมิ่นเป็นเจ้าของโรงฝึกยุทธ มีพลังอำนาจเทียบเท่านักรบ ส่วนพ่อสามีของเธอเป็นนักรบระดับสอง ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในฐานทัพชิงซาน ที่ฐานทัพชิงซานนักรบระดับสองมีไม่มากนัก วันนี้ฟ่านหมิ่นว่างพอดีไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เจ้าแห่งฐานทัพชิงซานคนใหม่สั่งให้สถานีโทรทัศน์ส่งคนมาเตรียมเครื่องถ่ายทอดสด สำหรับฟ่านหมิ่นเธอไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องดีหรือร้าย เพราะถ้าทำได้ไม่ดีภูมิหลังทางครอบครัวของเธอก็คงไม่สามารถช่วยได้ คนในฐานทัพชิงซานต่างก็รู้ดีว่าการได้เป็นเจ้าแห่งฐานทัพอย่างน้อยต้องมีตบะระดับสี่ หากเป็นฐานทัพที่แข็งแกร่งกว่านี้ตบะของผู้ดำรงตำแหน่งก็จะสูงขึ้นไปอีก เมื่อมาถึงจวนเจ้าเมืองฟ่านหมิ่นและทีมงานสถานีโทรทัศน์ต่างก็ระมัดระวังตัว เพราะที่นี่มียอดฝีมืออยู่มากมาย แม้แต่ฟ่านหมิ่นก็เช่นกัน คนที่มารับพวกเขาคือรองเจ้าเมืองหลิวต้าเฉิง คนผู้นี้มีชื่อเสียงในฐานทัพชิงซานมานานแล้ว ผู้อาวุโสหลิว ฟ่านหมิ่นและทีมงานต่างก็กล่าวทักทายด้วยความเคารพ คนผู้นี้เป็นนักรบระดับสามมีชื่อเสียงมากในฐานทัพชิงซาน ตามฉันมา หลิวต้าเฉิงพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของเจ้าเมือง เขารู้สึกว่าเจ้าเมืองคนใหม่ผู้นี้เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ และไม่กล้าที่จะยั่วยุ ไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างในด้านพลังอำนาจและภูมิหลัง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าอีกฝ่ายจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคต ตราบใดที่ไม่ใช่คนโง่ก็ควรจะรู้ว่าควรปฏิบัติต่ออีกฝ่ายอย่างไร เจ้าเมืองทีมงานสถานีโทรทัศน์มาถึงแล้ว หลิวต้าเฉิงเคาะประตูและพูดด้วยความเคารพ แม้แต่ฟ่านหมิ่นและคนอื่นๆ เมื่อเห็นหลิวต้าเฉิงทำเช่นนี้ ก็เริ่มรู้สึกประหม่า แม้แต่นักรบระดับสามยังระมัดระวังขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าเจ้าแห่งฐานทัพชิงซานคนใหม่ ผู้นี้อาจจะไม่ใช่คนง่ายๆ เข้ามา เสียงของหนิงอันดังขึ้นอย่างแผ่วเบา พูดตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะเสริมโชคชะตา เขาคงไม่อยากปรากฏตัวต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ แต่นักรบต้องก้าวไปข้างหน้าการเสริมโชคชะตามีผลอย่างมาก เมื่อตัดสินใจได้แล้วหนิงอันก็ไม่ลังเล ไม่นานฟ่านหมิ่นก็ตามผู้อาวุโสหลิวเข้าไปในห้องของเจ้าเมือง ก่อนหน้านี้เธอเคยเห็นห้องนี้ในวิดีโอถ่ายทอดสด มันจึงไม่ใช่สถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เข้ามา คารวะท่านเจ้าเมือง ฟ่านหมิ่นและทีมงานต่างก็ก้มหน้าและกล่าวทักทาย แต่พวกเธอก็ยังแอบมองหนิงอันด้วยหางตา น่าเสียดายที่มองไม่ค่อยชัด แต่ฟ่านหมิ่นรู้สึกว่าคนผู้นี้ดูคุ้นตา แต่ในใจเธอก็ปฏิเสธเพราะเธอไม่น่าจะรู้จักเจ้าเมืองคนนี้ได้ ไม่ต้องมากพิธี เสียงของหนิงอันดังขึ้นอย่างแผ่วเบา เพราะเขาเกิดใหม่จึงมีมุมมองของตัวเอง ไม่มีความเย่อหยิ่งของนักรบที่มีต่อคนธรรมดา ต้องรู้ว่านักรบหลายคนมักจะรู้สึกเหนือกว่าคนธรรมดา เมื่อเงยหน้าขึ้นฟ่านหมิ่นก็รู้สึกตกตะลึง เหตุผลง่ายมาก เจ้าเมืองคนนี้เธอดูเหมือนจะรู้จักจริงๆ เป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายเมื่อหลายปีก่อนความประทับใจยังคงชัดเจนมาก เพราะในปีนั้นโรงเรียนชิงซาน สิบห้า มีเพียงคนเดียวที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยนักรบได้ แม้จะผ่านไปหลายปีแล้วฟ่านหมิ่นก็ยังคงจำได้ดี และเธอยังเคยไปร่วมงานแต่งงานของเขาอีกด้วย ในตอนนั้นอาจารย์เวิร์นยังยกลูกสาวให้เขาทำให้เกิดความฮือฮาไม่น้อย เพราะลูกสาวของอาจารย์เวิร์นนั้นงดงามมาก ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้ว แต่เธอก็ยังคงจำได้ ไม่น่าจะจำผิดไม่คิดเลยว่าจะได้พบกันอีกครั้งในสถานการณ์แบบนี้ เด็กหนุ่มที่อายในวันนั้นกลับกลายเป็นผู้ที่ควบคุมคนนับล้านในวันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังอายุยังน้อย อนาคตยังไปได้อีกไกล แม้แต่ฟ่านหมิ่นก็รู้สึกเสียใจไม่ได้ หากในตอนนั้นเธอได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเขา มันคงจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาก แต่น่าเสียดายความสัมพันธ์ในตอนนั้นก็แค่ธรรมดา ไม่มีทางในตอนนั้นทุกคนต่างก็มุ่งมั่นฝึกฝน ไม่ได้คิดอะไรมาก รวมถึงตอนที่ผลการสอบออกมาการที่เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยนักรบได้ ทำให้เพื่อนหลายคนตกตะลึง ในทางกลับกันหนิงอันจำฟ่านหมิ่นเพื่อนเก่าของเขาได้ ไม่ได้เจอกันนาน หนิงอันพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนนี้เขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วการปฏิบัติต่อเพื่อนเก่าจึงเป็นไปอย่างสบายๆ ท่านยังจำฉันได้ ฟ่านหมิ่นพูดด้วยความเคารพไม่กล้าที่จะทำตัวสนิทสนม แม้แต่หนิงอันก็ยังถอนหายใจเพื่อนเก่าคนนี้ฉลาดมาก โชคดีที่เธอเป็นคนฉลาดเขาไม่ได้คิดที่จะรำลึกความหลังกับเพื่อนเก่าคนนี้มากนัก เริ่มติดตั้งอุปกรณ์แล้วให้สถานีโทรทัศน์ออกประกาศก่อน เสียงของหนิงอันดังขึ้นอีกครั้งครับ หลิวต้าเฉิงรีบตอบ ตอนนี้เขาเพิ่งตั้งสติได้ ไม่คิดเลยว่าคนที่สถานีโทรทัศน์ส่งมาจะบังเอิญขนาดนี้ เป็นเพื่อนเก่าด้วยแบบนี้ก็ยิ่งรู้จักอีกฝ่ายมากขึ้น ถึงแม้ว่าในใจจะมีความคิดมากมาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับอีกฝ่าย ส่วนฟ่านหมิ่นและคนอื่นๆก็เริ่มลงมือทันที จบตอน ยอดระบบรีเฟรชพลังพิเศษสุดแกร่ง ตอนที่ ศูนย์ ศูนย์สามเก้า สะเทือนฐานทัพข่าวเจ้าแห่งชิงซานคนใหม่เตรียมกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าชาวฐานทัพชิงซานทันทีที่สถานีโทรทัศน์ชิงซานประกาศออกไปก็ดึงดูดความสนใจจากชาวฐานทัพชิงซานมากมายเจ้าเมืองคนใหม่มาถึงแล้วช่วงนี้ราคาสินค้าผันผวนมากหวังว่าเจ้าเมืองคนใหม่จะมีวิธีจัดการชาวฐานทัพชิงซานต่างพูดคุยกันด้วยความหวังเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับคนทั่วไปโรงเรียนชิงซานสิบห้าเวิร์นจือเฉียวตอนนี้สอนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งด้วยผลงานที่เคยสอนนักศึกษานักรบมาก่อนหน้านี้นักศึกษาหลายคนต่างก็อยากเข้าเรียนในชั้นเรียนของเธอเจ้าเมืองคนใหม่เวิร์นจือเฉียวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากได้รับข่าวสารทุกครั้งที่มีการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับฐานทัพชิงซานเธอจะไม่พลาดเพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาสบางอย่างทุกครั้งที่ฐานทัพชิงซานมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีผลประโยชน์บางอย่างเกิดขึ้นหากเป็นเมื่อก่อนเวิร์นจือเฉียวคงไม่คิดมากแต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของสามีเพิ่มขึ้นเธอจึงคิดที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย นอกจากนี้เวิร์นจือเฉียวยังหวังว่าความวุ่นวายในฐานทัพชิงซานจะจบลงโดยเร็ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเธอโดยตรง แต่ในโรงเรียนก็มีนักศึกษาหลายคนที่มาจากครอบครัวฐานะยากจน เมื่อครอบครัวมีปัญหานักศึกษาก็ย่อมได้รับผลกระทบ ส่งผลต่อการฝึกฝนของพวกเขา น่าเสียดายที่เธอเป็นแค่นักรบระดับหนึ่งตัวเล็กๆ ไม่นานนักก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกันหน้าจอโทรทัศน์ในฐานทัพชิงซาน ต่างก็รอฟังสุนทรพจน์ของเจ้าเมืองคนใหม่ สัญญาณโทรทัศน์เริ่มเปลี่ยน เมื่อสัญญาณคงที่ก็เห็นร่างของชายหนุ่มอายุประมาณ สามสิบ ปี ฉันชื่อหนิงอัน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียง และเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของฐานทัพชิงซาน ต่อไปนี้ราคาสินค้าจะคงที่ ผู้ที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าจะถูกลงโทษอย่างหนัก หนิงอันแนะนำตัวจากนั้นก็พูดต่อ มาใหม่ไฟแรงเขาจะไม่ใจอ่อนกับพ่อค้าที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า แน่นอนหากคนเหล่านั้นฉลาดก็ควรจะรู้จักยับยั้งชั่งใจ ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะมีเส้นสายอยู่บ้าง แต่ภายใต้พลังอำนาจที่แท้จริงพวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไร เป็นไปตามที่หนิงอันคิดขุมอำนาจต่างๆในฐานทัพชิงซานเริ่มเคลื่อนไหว พูดตามตรงสำหรับขุมอำนาจเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทำให้เจ้าเมืองคนใหม่ขุ่นเคืองใจ คนทั่วไปไม่ได้มีเงินมากนัก ถึงแม้จะขึ้นราคาก็ไม่ได้หินวิญญาณมากมาย โรงเรียนชิงซาน สิบห้า เวิร์นจือเฉียวและอาจารย์คนอื่นๆกำลังดูโทรทัศน์อยู่ที่ห้องทำงาน สำหรับอาจารย์หลายคนเจ้าแห่งชิงซานคนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงนโยบายของโรงเรียน แต่เมื่อเห็นหน้าเจ้าเมืองคนที่อยู่ในห้องทำงานต่างก็ตกตะลึง นี่ อาจารย์เวิร์นนี่ไม่ใช่สามีของคุณเหรอ ก่อนหน้านี้ตอนที่หนิงอันฝึกพิเศษให้นักศึกษา เขาได้พบกับอาจารย์หลายคน อาจารย์หลายคนยังคงจำครูฝึกจากมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียงได้เป็นอย่างดี เพราะพี่สาวหลี่เคยบอกไว้อาจารย์หลายคนจึงรู้ว่าหนิงอันเป็นนักรบระดับสาม แต่ผ่านไปไม่นานนักเขากลับกลายเป็นเจ้าแห่งฐานทัพชิงซาน การที่จะได้ตำแหน่งนี้อย่างน้อยก็ต้องเป็นนักรบระดับสี่ ในฐานะอาจารย์พวกเขารู้ดีว่าระบบนักรบเป็นอย่างไร รู้ถึงความแตกต่างระหว่างระดับสามและสี่ตอนนี้สายตาที่อิจฉาต่างก็จับจ้องไปที่เวินจือเฉียว ต่อไปนี้เธอจะเป็นภรรยาที่สูงส่งที่สุดในฐานทัพชิงซาน สามีของฉันนักรบระดับสี่เจ้าแห่งฐานทัพชิงซาน เวินจือเฉียวก็ตกตะลึงเช่นกัน เธอยังตั้งสติไม่ได้ เพราะเธอไม่รู้ว่าสามีของเธอก้าวสู่ระดับสี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ครั้งที่แล้วที่ไปมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียง เธอก็ไม่ได้ยินเขาพูดถึงเรื่องนี้ เธอไม่รู้ หนิงอันไม่ได้คิดที่จะโอ้อวด ไม่ว่าจะเป็นระดับสามหรือสี่เขาก็ยังคงเป็นคนของมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียง ยิ่งกว่านั้นยังมีเซี่ยหลิงฉืออยู่ที่นั่นด้วย เธอคงจะรู้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเขา แต่น่าเสียดายที่เซี่ยหลิงฉือไม่ได้สนใจข้อมูลของครูฝึกในโรงเรียน ตั้งแต่เปิดเทอมเธอก็หมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน จึงไม่รู้ว่าตบะของหนิงอันทะลวงผ่านแล้ววันนี้เป็นวันที่น่าประหลาดใจสำหรับเวินจือเฉียว แน่นอนไม่ใช่แค่เวินจือเฉียวเท่านั้น ในฐานทัพชิงซานมีหลายคนที่รู้จักหนิงอัน เพื่อนร่วมชั้นเก่ารวมถึงพ่อตาแม่ยายของเขา ตอนนี้คนในตระกูลเวินต่างก็ตกตะลึง เพราะครั้งที่แล้วที่เขากลับมาพ่อตาของเขากับพี่ชายสองคนของเวินจือเฉียวออกไปขนส่งเสบียง การขนส่งเสบียงมีความเสี่ยงมาก แต่ผลตอบแทนก็สูงเช่นกัน พี่ชายสองคนยังไม่ใช่นักรบพ่อตาของเธอจึงต้องทำงานหนัก หนิงอันจึงไม่ได้ไปเยี่ยมจบตอน ยอดระบบรีเฟรชพลังพิเศษสุดแกร่ง ตอนที่ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ บุญบารมีแผ่ไพศาล หนิงอันไม่ได้รับรู้ถึงความคิดของผู้คนมากมายนัก หลังจากการถ่ายทอดสดจบลง เขายังคงนำทีมตรวจตราทั่วฐานทัพชิงซานด้วยตัวเอง ถือว่าเป็นการลงมืออย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นการตรวจตราแบบฉุกเฉิน เพียงไม่กี่แห่ง แต่ข่าวก็แพร่สะพัดออกไปในเวลาอันรวดเร็ว เจ้าเมืองผู้นี้ลงมืออย่างรวดเร็วจริงๆ ไม่ปล่อยให้เสียเวลาแม้แต่น้อย รีบจัดการทันที ได้ยินมาว่าพ่อค้าหลายคนถูกจับกุม เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นมากมาย ในใจของหลายคนต่างก็ยอมรับหนิงอันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวที่ว่าหนิงอันเป็นคนของฐานทัพชิงซาน ยิ่งทำให้หนิงอันได้รับความเชื่อถือมากขึ้น หนิงอันรู้สึกได้อย่างเลือนรางว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษคอยปกปักรักษาเขา ความรู้สึกแบบนี้ช่างลึกลับหากเป็นเวลาปกติคงไม่สามารถสัมผัสได้ แต่หลังจากได้รับการเสริมโชคชะตา มันก็ชัดเจนมาก แม้แต่ปัญหาบางอย่างในการฝึกฝนเขาก็เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น นี่คือผลของโชคชะตา ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไร แต่ในทุกๆด้านอาจจะมีเรื่องที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นก็ได้ การตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องแล้ว หนิงอันคิดในใจดวงตาเป็นประกาย เมื่อกลับถึงบ้านเวลาก็ล่วงเลยไปจนดึกแล้ว แต่แม่หนิงเวินจื้อเฉียว และหนิงเสี่ยวนวลต่างก็รอเขาอยู่ เพราะพวกเขารู้ว่าคืนนี้หนิงอันต้องกลับมาอย่างแน่นอน ในตอนนี้พวกเขายังคงตกตะลึงอยู่ บุญบารมีแผ่ไพศาลยกฐานะวงตระกูลตอนนี้ตระกูลหนิงก็คงเป็นแบบนี้ หลังจากที่หนิงอันกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าคนทั้งฐานทัพชิงซาน โทรศัพท์ของพวกเขาก็ไม่หยุดดัง ญาติห่างๆหรือเพื่อนร่วมชั้นที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานหลายปี ต่างก็โทรมา สุดท้ายพวกเขาจึงต้องปิดเครื่องเพื่อแก้ปัญหา เวินจือเฉียวคงจะเป็นคนที่รู้สึกได้ชัดเจนที่สุดที่โรงเรียนเหล่าอาจารย์ต่างก็เคารพเธอกลัวว่าเวินจือเฉียวจะไม่พอใจ แต่ก็เข้าใจได้เพราะตอนนี้สถานะของเวินจือเฉียวแตกต่างออกไป แม้แต่เวินจือเฉียวก็ยังอดถอนหายใจไม่ได้ ที่จริงแล้วตอนที่พ่อของเธอบอกให้เธอแต่งงานกับหนิงอัน เธอก็ไม่ค่อยเต็มใจนัก เพราะตอนนั้นเธอคิดว่าตัวเองสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยนักรบได้ แต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่าพ่อของเธอคิดถูก ทั้งสองคนมั่นกันล่วงหน้าหลังจากที่เวินจือเฉียวสอบไม่ติดมหาวิทยาลัยนักรบ ก็แต่งงานกัน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะดูเหมือนเป็นข้อตกลง แต่หนิงอันก็ไม่ได้ใจร้ายกับเธอ แม้ว่าก่อนหน้านี้ตบะของหนิงอันจะไม่สูงนัก เขาก็ยังคงมอบทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนให้เธอ ยิ่งตบะสูงขึ้นทรัพยากรที่มอบให้ก็ยิ่งมากขึ้น ในใจของเวินจือเฉียว เธอก็ค่อนข้างพอใจกับหนิงอัน หลังจากที่หนิงอันก้าวสู่ระดับสามความแข็งแกร่งของทั้งสองคนก็เริ่มมีช่องว่าง เวลานั้นเองจิตใจของเวินจือเฉียวก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะในยุคสมัยนี้ย่อมยกย่องผู้ที่แข็งแกร่งเวินจือเฉียวก็มีความคิดแบบนี้อยู่บ้าง ความคิดแบบนี้ทำให้เธอยิ่งหลงไหลหนิงอันมากขึ้น แน่นอนว่าเพราะทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน ความรู้สึกจึงซับซ้อนมากขึ้น แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว เสียงที่แฝงไปด้วยความยินดีของหนิงอันดังขึ้น เพราะเหตุผลที่เขาเลือกกลับมาที่ฐานทัพชิงซาน ก็เพื่อดูแลครอบครัว เสี่ยวอันเกิดอะไรขึ้น แม่หนิงเป็นคนแรกที่ถามออกมาด้วยความร้อนรน ตอนที่ลูกชายของเธอก้าวสู่การเป็นนักรบเธอก็ขอบคุณสวรรค์และบรรพบุรุษแล้ว เพราะในสายตาของคนทั่วไปการเป็นนักรบระดับหนึ่งก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ไม่คิดเลยว่าตอนนี้เขาจะได้เป็นเจ้าแห่งฐานทัพชิงซาน ดูแลผู้คนนับสิบล้าน มันเกินความคาดหมายจริงๆ ที่จริงแล้วตอนที่ทุกคนไปมหาวิทยาลัยนักรบหนานเจียง ผมก็ก้าวสู่ระดับสี่แล้ว แต่ไม่มีอะไรพิเศษจึงไม่ได้พูดถึง ส่วนตำแหน่งเจ้าแห่งฐานทัพชิงซานครั้งนี้ ก็เหมือนกับไม่มีใครต้องการหนิงอันอธิบายเรื่องราวทั้งหมดอย่างช้าๆ แม้แต่แม่หนิงและคนอื่นๆก็ยังตกตะลึง ทะลวงผ่านแล้วตำแหน่งที่ไม่มีใครต้องการ แต่หลังจากที่หนิงอันอธิบายอย่างละเอียด พวกเขาก็เข้าใจเหตุผลทั้งหมด แม้แต่พวกเขาก็ยังอดถอนหายใจไม่ได้ เจ้าแห่งฐานทัพชิงซานดูแลผู้คนนับสิบล้านกลับไม่มีใครต้องการ โลกของนักรบแตกต่างจากโลกของคนทั่วไปมาก แน่นอนว่าควรจะพูดว่านักรบระดับสามขึ้นไป หากเป็นนักรบระดับหนึ่งหรือสองก็อาจจะดีกว่าคนทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากทานอาหารมื้อดึกเสร็จหนิงอันก็ไปพักผ่อน พรุ่งนี้เขาต้องจัดการเรื่องต่างๆของฐานทัพชิงซานต่อไป รวมถึงดูว่าทรัพยากรที่ขอจากอธิการบดีจะได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่ เมื่อมีทรัพยากรแล้วเขาจึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ วันนี้หนิงอันมีความคิดมากมายเกี่ยวกับการเพิ่มพูนโชคชะตา จบตอน